ครั้งหนึ่งในอดีตกาลอันไกลโพ้น มีพระราชาพระองค์หนึ่งกำลังอยู่ในวัยฉกรรจ์ พระองค์ทรงเป็นทั้งนักรบและนักรัก ทั้งนี้ด้วยพระวรกายที่งามสง่าคมสัน ทุกครั้งที่พระองค์ทำศึกและมีชัยชนะ สตรีที่สวยงามที่สุดแห่งเมืองนั้นๆ จะต้องเป็นชายาของพระองค์ทุกครั้งไป จนกระทั่งครั้งสุดท้าย พระองค์ได้สตรีนางหนึ่งมาเป็นบำเหน็จ พระราชาหนุ่มทรงลุ่มหลงในสตรีผู้นี้ยิ่งกว่าทุกๆคนที่ได้มา ถึงขนาดสถาปนาขึ้นเป็นพระราชินีทีเดียว ทรงหลงไหลใฝ่ฝันและมีความเสน่หา ขนาดที่ไม่ยอมห่างไม่ว่าจะอยู่ยังแห่งหนใด พระองค์จะต้องอยู่เคียงใกล้พระราชินีไม่ยอมห่าง โดยเหตุนี้ ภาระต่างๆอันเป็นราชการงานเมืองจึงถูกทอดทิ้งไม่นำพา ปวงอำมาตย์ข้าราชบริพารทั้งหลายก็เกรงว่าบ้านเมืองจะเดือดร้อน ด้วยองค์พระราชามิได้อาทรต่อราชกิจ จึงประชุมกันเพื่อคิดจะแก้ไขให้พระราชาหันมาเอาใจใส่ต่อราชการงานเมืองเหมือนเดิม หลังจากที่ได้ประชุมปรึกษากันอยู่ระยะหนึ่งแล้ว ราชครูปุโรหิตก็ได้ความคิดว่า เท่าที่พระราชาเป็นไปเช่นนั้น ก็เนื่องมาจากความงามของพระราชินีนั่นเอง ที่ทำให้พระราชาเฝ้าแต่ปรารถนาชิดเชยไม่ยอมห่าง ถ้าหาทางทำให้พระองค์มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดแทนพระราชินีได้แล้ว เวลาที่พระองค์จะปฏิบัติหน้าที่ราชกิจก็จะมีขึ้นได้เช่นเดิม และสิ่งซึ่งจะแทนองค์ราชินีได้ก็มีแต่เพียงภาพวาดและรูปปั้นของพระราชินีเท่านั้น เมื่อผู้ที่เข้าประชุมได้ฟังความคิดของราชครูปุโรหิต ต่างก็พากันเห็นชอบด้วย จึงประกาศหาช่างเขียนและช่างปั้นที่มีฝีมือ ไม่นานก็ได้ช่างทั้งสองดังประสงค์ จึงหาโอกาสเข้าเฝ้า แล้วกราบบังคมทูลถึงเรื่องราวต่างๆ อันจะเป็นข้อเสียหายแก่บ้านเมือง จากนั้นก็กราบทูลถึงเรื่องที่จะจำลองภาพของพระราชินี เพื่อที่องค์พระราชาจะได้ทอดพระเนตรในยามที่ปรารถนา โดยไม่ต้องเสียเวลาเสด็จสู่พระตำหนักในแต่ประการใด พระราชาได้ทรงได้สำนึกและเห็นดีเห็นชอบกับความคิดของเหล่าอำมาตย์ทั้งหลาย จึงมีรับสั่งให้นำตัวสองช่างฝีมือดีเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า เจ้าทั้งสองมีความสามารถที่จะเขียนรูปและปั้นรูปให้เหมือนตัวจริงของเมียเราได้แน่แล้วหรือ ช่างทั้งสองก็ถวายบังคมแล้วตอบเช่นเดียวกันว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอเอาชีวิตเป็นประกันพะยะค่ะ เมื่อได้รับการยืนยันเช่นนั้น พระราชาก็ให้พระราชินีทรงประทับเป็นแบบแก่ช่างเขียนและช่างปั้น ซึ่งต่างก็รับรองว่าจะทำให้สำเร็จภายในเวลาไม่เกินสองเดือน ที่ต้องใช้เวลานานเช่นนี้ ก็เนื่องจากพระราชินีทรงมีสิริโฉมโสภามาก การทำงานจึงต้องใช้ความประณีตเป็นอย่างมาก พระราชาก็ทรงอนุญาตโดยทุกประการ สั่งให้ข้าราชบริพารคอยอำนวยความสะดวกแก่ช่าง อย่าให้ขาดตกบกพร่อง ตลอดจนอาหารการกินก็ให้อิ่มหนำสำราญ เพื่องานจะได้เป็นไปโดยเรียบร้อย ฝ่ายช่างทั้งสองก็บรรจงทำงานของตนอย่างเต็มฝีมือ เพราะถือว่าเป็นงานครั้งสำคัญยิ่งในชีวิต แรกๆ งานก็ดำเนินไปด้วยดี ช่างเขียนก็บรรจงเขียน แต่ครั้นนานวันเข้าความงามของพระราชินีเหมือนว่าจะมีอำนาจเหนือจิตใจของคนทั้งสอง ช่างเขียนเริ่มวนเวียนเข้าใกล้ ทำท่าแต่งแต้มตรงนั้นนิด ตรงนี้หน่อย จากนั้นก็ค่อยๆเข้ามาบ้าง ทำท่าทางกะตรงนั้นวัดตรงนี้ แต่แท้ที่จริงแล้วก็เพียงแต่ปรารถนาจะได้เข้าใกล้พระราชินี เพื่อที่จะได้ยนโฉม และสูดดมกลิ่นอายจากกายเท่านั้นเอง เมื่อต่างฝ่ายก็เฝ้าแต่เวียนวนยนโฉมอยู่เช่นนี้ งานจึงได้ดำเนินไปเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ก็จะหมดเวลาที่กำหนดไว้ว่าจะสำเร็จ ครั้นเมื่อพระราชามีรับสั่งถาม ช่างทั้งสองก็ทูลบ่ายเบี่ยงไปว่า เพราะความงามอันเหนือกว่าหญิงใดในโลกของพระราชินีนั่นเอง จึงทำให้งานของตนต้องใช้ความประณีตบรรจงมากกว่างานอื่นๆ จึงมิอาจจะทำให้สำเร็จได้ตามกำหนด ครั้งแรกพระราชาก็ทรงกริ้วที่งานไม่สำเร็จตามกำหนด แต่เมื่อได้ฟังช่างทั้งสองกราบทูลถึงพระสิริโฉมอันโสภาของพระราชินีก็พอพระทัย อภัยและให้เลื่อนเวลาต่อไปอีก ฝ่ายชายทั้งสองก็เริ่มจะรู้ตัวว่ามหาภัยกำลังจะมาถึงแล้ว ถ้าไม่หักห้ามหัวใจมิให้ตกเป็นทาสของความงามแล้ว ความตายก็จะมาถึงอย่างแน่นอน คิดได้ดังนั้นแล้วก็พยายามหักห้ามจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน ตั้งหน้าตั้งตา เอาใจใส่ในการทำงานของตนต่อไป งานก็ดำเนินไปได้ด้วยดี แต่แล้วราวกับว่าชะตาของคนทั้งสองจะถึงฆาต ถึงทำให้ไม่สามารถหักห้ามใจได้ เฝ้าแต่หลงไหลในความงามต่อไปตามเดิม งานที่ต่อเติมไว้ก็เลยค้างอยู่แค่นั้น ครั้นถึงวันกำหนด พระราชาเสด็จมาทอดพระเนตรผลงานก็ทรงบันดาลโทสะที่ช่างทั้งสองละเลย ไม่ทำงานให้สำเร็จตามที่ให้สัญญาไว้ จึงมีรับสั่งให้นำช่างทั้งสองไปประหารชีวิตเสีย เมื่อช่างทั้งสองถูกประหารชีวิตไปแล้ว พระราชามีรับสั่งให้หาช่างมาใหม่ เพื่อต่อเติมงานนั้นให้สำเร็จ ระหว่างที่ประกาศหาช่างอยู่นั้น ก็มีปีศาจตนหนึ่งรู้ข่าวเข้า จึงจำแลงแปลงร่างมาสมัครเป็นช่างด้วย ปีศาจตนนั้นอวดอ้างว่าสามารถที่จะทำงานทั้งเขียนและปั้นได้ทั้งสองอย่าง ไม่จำเป็นจะต้องใช้คนถึงสองคน เพียงเขาคนเดียวก็สามารถทำได้สำเร็จในเร็ววัน พระราชาจึงให้นำตัวเข้าเฝ้า แล้วให้ลองทำงานให้ดู ปีศาจจำแลงตนนั้นก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี โดยใช้มือข้างหนึ่งเขียนภาพ และอีกข้างหนึ่งปั้นรูป พระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นเช่นนั้น ก็ดีพระทัยยิ่งนัก จัดการมอบหมายให้ทำงานในทันที เจ้าปีศาจจำแลงเมื่อมีโอกาสได้อยู่ตามลำพังกับพระราชินี มันก็ชมโฉมอันประโลมละลานตานั้นด้วยอาการกระหายหิว มันพยายามใช้กระแสจิตอันแรงกล้าของมันสะกดจิตพระราชินีให้งอยงง และบังเกิดความอยากนอน แรกๆอำนาจจิตของมันก็ยังไม่เป็นผล แต่เมื่อหลายวันเข้า กระแสจิตของมันก็เริ่มที่จะมีอำนาจเหนือจิตของพระราชินีเข้าทุกทีทุกที แล้วในที่สุด พระราชินีก็ตกเป็นทาสอยู่ในอำนาจของมัน ทุกวันเจ้าปีศาจจำแลงก็จะเชยชมสมสู่ เสพสุขเสียก่อนแล้วก็จะทำงาน ฝ่ายพระราชินีเมื่อถูกเจ้าปีศาจจำแลงเชยชมสมใจในตอนกลางวันแล้ว ในตอนกลางคืนยังถูกพระราชาเล้าโลมตะโบมสวาทเอาอีกเล่า เพียงไม่กี่วันพระวรกายของพระราชินีก็ซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด พระราชาตกพระทัยยิ่งนัก เมื่อได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเช่นนั้น จึงมีรับสั่งให้แพทย์หลวงมาตรวจอาการ แพทย์หลวงตรวจพระอาการของพระราชินีแล้ว ก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเพราะสาเหตุใดพระวรกายถึงได้ซูบผอมเช่นนั้น ครั้นจะกราบทูลไปตามตรงก็จะเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ อาจจะถูกกริ้วจนถึงแก่โทษทัณฑ์ได้ ครั้นจะไม่ทูลถึงสาเหตุแห่งอาการให้ทรงทราบเล่า ก็จะมีความผิดเช่นกัน แพทย์หลวงจึงได้แต่อึ้ง พระราชาได้เห็นเช่นนั้นจึงทรงถามซ้ำอีกว่าเป็นเพราะเหตุใด แพทย์หลวงก็ตัดสินใจว่าหากจะต้องได้รับพระอาญาเพราะกล่าวความจริงแล้ว ก็สุดแท้แต่เวรกรรมเถิด คิดแล้วก็กราบทูลว่า อาการของพระราชินีที่เกิดขึ้นเช่นนี้ ก็เนื่องจากพระวรกายไม่อาจทนทานต่อการร่วมประเวณีที่มีมากเกินไปได้พะยะค่ะ ขาดคำแพทย์หลวงผู้เคราะห์ร้าย พระราชาก็ทรงขึ้นเสียงอันดังว่า ไอ้คนถ่อย เจ้ากล่าวออกมาได้ราวกับว่าตัวข้านี้เป็นผู้มักมากในกามซะยิ่งนัก เจ้าคนที่มีปากเช่นนี้ หาสมควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ เอามันไปฆ่าเสีย เจ้าคนปากโสมมคนนี้ ในที่สุดแพทย์หลวงก็ถึงฆาต เพราะกล่าวความจริงตามที่ตนตรวจพบจากพระอาการของพระราชินี จากการตายของแพทย์หลวงครั้งนี้ทำให้บรรดาอำมาตย์ข้าราชบริพารทั้งหลายต้องบังเกิดความร้อนใจกันขึ้นอีก เพราะต่างก็รู้ดีว่าแพทย์หลวงผู้เคราะห์ร้ายนั้นกล่าวไปตามความเป็นจริง ก็เมื่อความจริงเป็นเช่นนั้นแล้ว จะคิดแก้ไขกันประการใดอีกเล่า จึงจะทำให้พระราชาหายกังวลพระทัย และพระราชินีกลับมามีพระวรกายสมบูรณ์เช่นเดิม ในที่สุดความคิดทุกคนก็มีความเห็นตรงกันว่า บางทีอาจจะเกิดจากการปั้นรูปและการวาดรูปก็เป็นได้ มันอาจจะมีอะไรๆที่ผิดแปลกไปบ้าง แล้วต่างลงความเห็นว่าทางที่ดีแล้วควรจะสังเกตหรือแอบดูเหตุการณ์ในห้องทำงานนั้นบ้าง จึงจัดการมอบหน้าที่ให้อำมาตย์ผู้หนึ่งคอยแอบดูสังเกตในห้องทำงานนั้น ครั้นถึงเวลาพระราชินีก็เข้าไปประทับเป็นแบบเช่นเคย และเจ้าปีศาจจำแลงก็ใช้กระแสจิตสะกดให้พระราชินีต้องทอดพระกายให้มันเชยชมอีกเช่นเคย คราวนี้เหตุการณ์ไม่ได้ลอดไปจากสายตาของอำมาตย์ผู้แอบดูอยู่นั่นเลย เขาตกใจมากที่ได้เห็นเหตุการณ์ไม่คาดคิดว่าพระราชินีผู้สูงศักดิ์จะใฝ่ต่ำยอมทอดกายให้สามัญชนเชยชมเยี่ยงนั้น และเท่าที่มีพระวรกายผายผอมไปก็ด้วยเหตุนี้เอง มันเป็นความจริงดังคำของแพทย์หลวงไม่มีผิด อำมาตย์ผู้นั้นนำเรื่องราวที่ได้เห็นมาเล่าสู่ที่ประชุม ทุกคนก็ได้แต่อึ้งด้วยคิดไม่ถึง และเมื่อเรื่องราวมันเป็นเช่นนั้นแล้ว ใครเล่าจะกล้านำเรื่องขึ้นทูลพระราชา เพราะเรื่องนี้มันหนักหนากว่าเรื่องที่แพทย์หลวงทูลถวายหลายเท่าทีเดียว ใครจะกล้าเอาคอไปเสี่ยงกับคมดาบ แต่จะปล่อยให้เรื่องมันเป็นไปอยู่เช่นนั้นก็ใช่ที่ ทุกคนแสนจะอัดอั้นตันใจ แต่แล้วราชปุโรหิตคนเดิมก็คิดขึ้นได้ และเอ่ยต่อที่ประชุมว่า ในเรื่องนี้เราไม่อยากจะเชื่อ ว่าพระราชินีจะมีน้ำพระทัยไปในทางต่ำเช่นนั้น ในเมื่อทุกวันนี้ พระราชาของเราก็ยังหนุ่มแน่น แข็งแรง และลุ่มหลงในรสเสน่หาอยู่ไม่วางวายเช่นนี้แล้ว ก็จะเป็นการแน่นอนที่พระองค์จะต้องปรนเปรอความสุขให้แก่พระราชินีอย่างพอเพียง ฉะนั้นเราจึงมีความคิดว่า จะดีจะร้ายเจ้าช่างหนุ่มผู้นั้นอาจจะมีวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้พระราชินีเห็นผิดเป็นชอบไปได้ หรือไม่อีกทีหนึ่ง เจ้านี่ก็อาจจะเป็นปีศาจร้ายปลอมแปลงมาก็ไม่แน่ ดูดูแล้วก็น่าเฉลียวใจ คนอะไรมันถึงได้เก่งกาจสามารถปฏิบัติงานสองอย่างได้ในเวลาเดียวกันเช่นนี้ ที่ประชุมก็พากันเห็นพ้องต้องกันกับความคิดของราชปุโรหิต วันรุ่งขึ้น โหราจารย์ผู้เชี่ยวชาญในการทำนายทายทัก รู้ตลอดถึงเหตุการณ์เบื้องหน้าเบื้องหลังต่างๆ ก็ถูกตามตัวมาพบ เพื่อให้ทำนายเหตุการณ์อันเกิดแก่พระราชินี เพียงบวกลบคูณหาร มิช้ามินานโหราจารย์กล่าวว่า ตายแล้ว พ่อเจ้าประคุณเอ้ย ก็ไอช่างอัปรีนั่นมันหาใช่คนธรรมดาเช่นเราท่านไม่ มันคือปีศาจร้ายจำแลงร่างมาต่างหาก ควรที่พวกท่านจะได้รีบกำจัดมันเสียโดยเร็วเถอะ ก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายไปมากกว่านี้ มีวิธีใดเล่าที่พวกเราจะกำจัดมันได้ท่านโหรา นายอำมาตย์ผู้หนึ่งถาม ไม่เป็นไร เรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นหมอผีมีอาคมขลัง สามารถปัดเป่าขับไล่ทั้งวิญญาณและปีศาจได้ เราจะพาท่านไปเชิญเข้ามาทำพิธีขับไล่เจ้าปีศาจร้ายตนนี้เสียโดยเร็ว โหราจารย์บอก อำมาตย์ผู้หนึ่งจึงเป็นผู้ติดตามพ่อครูโหราจารย์ไปยังบ้านของหมอผีผู้วิเศษ เพื่อกล่าวเชิญมาทำพิธี ขับไล่เจ้าปีศาจร้ายที่จำแลงมาสร้างความเดือดร้อนให้แก่องค์พระราชาและราชินี โดยการตั้งโรงพิธี ในวันรุ่งขึ้นพิธีการก็เริ่มขึ้น เครื่องบวงสรวงต่างๆตามความต้องการของพ่อหมอผี และโรงพิธีนี้จะตั้งอยู่ไม่ไกลจากห้องทำงานนั้นเท่าไหร่นัก เมื่อพร้อมพรักแล้ว พ่อหมอก็ลงมือทำพิธีทันที โดยมีอำมาตย์ราชบริพารผู้ใกล้ชิดติดตาม คอยดู และให้ความช่วยเหลือเพื่ออำนวยความสะดวกอยู่ ตั้งแต่เช้าจนเย็นจึงเป็นอันเสร็จพิธี แล้วพ่อหมอก็ได้มอบสายสิญจน์ให้แก่ราชปุโรหิต พร้อมกับสั่งว่า จงพยายามหาช่องทางให้ได้สายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์นี้ติดอยู่กับพระวรกายของพระราชินี เมื่อเจ้าปีศาจร้ายถูกต้องพระวรกายแล้ว มันจะบังเกิดความเจ็บปวดรวดร้าว และจะส่งเสียงร้องโหยหวน เมื่อนั้น พวกท่านจงเร่งเข้าไป เอาด้ายอีกเส้น เอาด้ายอีกเส้นหนึ่งคล้องร่างของมันเอาไว้ นั่นแหละ เจ้าปีศาจจะหมดฤทธิ์ติดอยู่ในบ่วงสายสิญจน์ แล้วเราจะเรียกวิญญาณของมันไปถ่วงน้ำเสีย ราชปุโรหิตรับปากและรับด้ายสายสิญจน์นั้นไว้ ปัญหาขั้นต่อไปก็คือ การนำสายสิญจน์ไปไว้ที่พระวรกายขององค์ราชินี แต่ปัญหาข้อนี้ก็แก้ได้โดยง่าย โดยเรียกนางข้าหลวงคนสนิทมาพบ แล้วเล่าความให้ฟังโดยตลอดพร้อมกับมอบสายสิญจน์ให้ไป ครั้นรุ่งเช้าระหว่างที่นางข้าหลวงปฏิบัติหน้าที่ ขณะแต่งองค์ให้พระราชินีอยู่นั้น ก็ถือโอกาสเอาสายสิญจน์นั้นผูกเข้ากับเส้นพระเกศาของพระราชินี เมื่อถึงเวลาพระราชินีก็เสด็จเข้าสู่ห้องทำงานของช่าง เพื่อประทับเป็นแบบเช่นเคย และเจ้าปีศาจจำแลงก็ส่งกระแสจิตสะกดเพื่อดื่มรสเสน่หาดังเช่นทุกวัน แต่ในครั้งนี้พอมือของเจ้าปีศาจร้ายแตะต้องพระวรกายของพระราชินีเท่านั้น มันพลันก็มีอาการสะดุ้งสุดตัว ด้วยฤทธิ์คาถาอาคมอันแสนขลัง ซึ่งถูกเสก เป่า บรรจุไว้ในสายสิญจน์นั้น ทำให้มันบังเกิดความเร่าร้อน ปวดแปลบไปทั่วร่าง ร้องครางขึ้นด้วยเสียงอันโหยหวน ทันใดนั้นเหล่าอำมาตย์ที่คอยอยู่ ก็กรูกันเข้าไปในห้องนั้น และโดยฉับพลัน ราชปุโรหิตก็เอาสายสิญจน์ที่ทำเป็นบ่วงไว้แล้ว คล้องร่างของเจ้าปีศาจร้ายไว้โดยเร็ว เจ้าปีศาจจำแลงพยายามจะแผลงฤทธิ์ด้วยประการต่างๆนานา แต่ก็มิอาจจะสู้กับคาถาอาคมอันแสนขลังได้ ร่างของมันค่อยๆอ่อนระทวย และฟุบนิ่งอยู่กับพื้น ต่อหน้าพระราชินีที่กำลังตกพระทัยอยู่เช่นกัน เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายในห้องทำงาน ล่วงรู้ไปถึงพระราชา พระองค์รีบเสด็จมาโดยเร็ว เมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นก็รับสั่งถามถึงเรื่องราวต่างๆ ราชปุโรหิตกราบทูลให้ทรงทราบโดยละเอียดทุกประการ ครู่นั้นหมอผีผู้เฒ่าก็มาถึง พระราชาจึงรับสั่งให้รีบจัดการเรียกเอาดวงวิญญาณของปีศาจร้ายไปจัดการเสียให้สิ้น พอหมอเฒ่าก็เอาหม้อดินมาใบหนึ่ง ซึ่งปากหม้อมีผ้าขาวลงอักขระเป็นยันปิดเอาไว้ เรียกวิญญาณของเจ้าปีศาจมาลงหม้อแล้วทำพิธี ครู่หนึ่งร่างของเจ้าปีศาจที่ฟุบนิ่งอยู่ก็บังเกิดเป็นควันค่อยๆลอยขึ้นทีละน้อย กลุ่มควันนั้นค่อยๆลอยมาสู่หม้อดินที่เปิดผ้าขาวลงยันเผยอไว้นิดนึง พักใหญ่ควันนั้นก็จางหาย คงเหลือแต่ด้ายสายสิญจน์เป็นวงอยู่ตรงนั้น แล้วพ่อหมอก็นำหม้อดินนั้นออกมาจากห้องก่อนที่จะนำไปถ่วงยังใจกลางแม่น้ำ พ่อหมอได้กราบทูลแก่พระราชาว่า
ขอเดชะ พระราชาไม่พ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าขอเสี่ยงชีวิตทูลเตือนพระองค์ว่า อันสิ่งที่เป็นไปแล้ว สาระปัญหาสำคัญมันอยู่ที่ความลุ่มหลงของพระองค์ จึงเป็นเหตุให้เกิดเรื่องร้ายเช่นนี้ ต่อไปขอพระองค์จงได้ระงับดับความลุ่มหลงเสียบ้าง อันหนึ่ง อันการที่เป็นไปแก่พระราชินีนั้น ก็หาได้เป็นไปจากการกระทำขององค์ราชินีไม่ หากแต่เป็นไปด้วยอาถรรพ์ของปีศาจ ขอพระองค์จงโปรดอภัยแก่พระราชินีด้วยเถิด ประการสุดท้ายที่จะทูลขอ ก็คือมุขอำมาตย์ ข้าราชบริพารเหล่านี้ ล้วนแต่มีความสัตย์ซื่อถือมั่น จงรักภักดีต่อพระองค์เป็นที่ดียิ่ง ขอพระองค์จงพระราชทานรางวัลแก่เขาโดยทั่วหน้า รวมทั้งภรรยา บุตร ธิดาของแพทย์หลวง ผู้ถูกประหารโดยไม่ได้มีความผิดด้วย สำหรับข้าพระพุทธเจ้านั้น ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนแม้แต่อย่างเดียว
ครั้นพอได้ฟังพ่อหมอกราบทูลแล้ว พระราชาตรัสกล่าวแก่ข้าราชบริพารว่า นับแต่นี้เป็นต้นไป พระองค์จะระงับความลุ่มหลงอันมีมากเกินพอดี และสัญญาว่าจะปกครองบ้านเมืองด้วยความผาสุกยาวนานสืบไป